สวัสดีครับทุกท่านที่รักในการปลูกต้นไม้ทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับมาเจอกันที่สวนอรนุชนะครับ มาอัปเดตดอกเงาะนะครับ มาได้ลงคลิปมาหลายวันครับเนื่องจาก มีพายุเข้านะครับแล้วก็ มีงานเยอะนะครับช่วงนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิป นะครับ สี่ห้า วันแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นโอกาสที่พายุนะครับออก ท้องฟ้าสว่างแล้วนะครับ อากาศดีนะครับวันนี้อากาศ อ, ออกเย็นๆนะครับช่วงเช้าๆนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงกลางวันก็จะ มีอากาศร้อนอบอ้าวนะครับ ช่วงนี้นะครับพายุเข้าบ่อยนะครับก็ทำให้ พืชผลการเกษตรเสียหายนะครับหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะ ต้นไม้ที่กำลัง ออกดอกกำลังจะจับผลนี่นะครับก็จะส่งผล ทำให้ดอกร่วงนะครับ นะฮะวันนี้ ก็เลยมาถ่ายต้นเงาะนะครับ ของผมเนี่ยตอนนี้กำลังติดผลเล็กนะครับ นี่ครับไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้เป็นเวลาสักอ่าแปด แปดนาฬิกานะครับแปดโมงเช้านะครับ นี่ครับ ดอกเงาะนะครับกำลังเห็นเป็นผลเล็กๆนะครับ หนึ่งดอกเนี่ยเขาจะออกมาสอง สองลูกนะครับ ถ้าที่สังเกตดูนะครับก็จะ มีผลเล็กอยู่สองลูกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้ต้นเงาะอายุหนึ่งปีแปดเดือนแค่นี้เองนะครับ นี่ก็ถือว่าถ้าเกิด เขา เขาไม่ร่วงนะครับติดเยอะขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ ช่อเล็กๆก็ติดลูกนะครับ หลังจากที่เขาออกดอกนะครับก็นับระยะมา ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ ประมาณหนึ่งเดือน นะครับก็จะเห็นผลเล็กนี้นะฮะเนี่ยเห็นผลเล็กไหมครับ ให้ดูตัวนี้นะครับชัดเจนนะครับผลเล็ก นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลัง ใหญ่กว่าหัวไม้ขีดนะครับ นี่ครับ ผมก็ได้ทำการ ฉีดนะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับเพื่อที่จะ ให้เขานะครับ ขยายผลได้ดีแล้วก็ป้องกันการหลุดร่วงของผลเล็กนะครับ ช่วงนี้ก็ยัง ยังน่าห่วงอยู่นะครับ เนื่องจาก มีสภาพอากาศนี่ครับนี่ครับ อากาศร้อนนะครับช่วงตอนกลางวันนะครับแล้วก็ลมแรงนะครับ ถ้าเกิดพายุเข้าวันไหนนะครับก็จะเกิดพายุลมนะครับค่อนข้างที่จะ หนักทีเดียวนะครับจนทำให้เนี่ยครับ ผลเล็กที่เขากำลังจะติดเนี่ยครับร่วงนะครับ ทีนี้ก็ต้องป้องกันนะครับ เพิ่มสาร ป้องกันนะครับเพื่อที่จะให้ ขั้วของ ผลเล็กของต้นเงาะนี่นะครับเขาเกาะแน่นนะครับ เพื่อบำรุงนะครับ นี่ ต้นเงาะนะครับลองทดสอบทำดูนะครับหนึ่งปีแปดเดือนนะครับก็สามารถติดผลได้นะครับ ด้วยการวิธีบังคับ นะครับบังคับน้ำนะครับ พร้อมกับฉีดสารบำรุงสลายทะเลนะครับ ซึ่งเป็นสารสกัดจากสลายทะเลนะครับช่วยเปิดตาดอก อีกทีหนึ่งนะครับก็เลยทำให้ เขาติดผล นะครับ เนี่ยแต่ก็ร่วงเยอะนะครับนะครับ แต่ต้องรอดูนะครับเดี๋ยวผมจะ ทยอยอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับว่าเขาจะเหลือเยอะไหมนะครับเพราะว่ายัง ยังไม่แน่ใจนะครับผลขนาดนี้ยังสามารถหลุดร่วงได้นะครับ ถือว่าผลโตกว่านี้ก็ยังหลุดร่วงได้นะครับ ดังนั้นก็ต้อง อดูแลรักษากันต่อไปนะครับ รวมถึงช่วงนี้นะครับก็จะ ให้น้ำ พอประมาณนะครับ สองวันครั้งหนึ่งนะครับช่วงที่เขาติดผลเล็กอยู่นะครับถ้าเกิดเราให้น้ำเยอะ เขาอาจจะสลัดลูกได้นะครับเพราะว่าลูกเล็กอยู่นะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดผลเขาโตขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับแล้วก็ ค่อยเติมน้ำขึ้นอีกนะครับ ทยอยเติมน้ำขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ หวังว่าคงจะได้ชิมนะครับเงาะต้นนี้นะครับหนึ่งปีแปดเดือนนะครับ ผมเก็บไว้นะครับทดสอบในอยู่ประมาณสักแปดช่อนะครับ นี่ครับแปด แปดช่อดอกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นเป็น ผลเล็กๆนะครับ เป็นขนขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันครับท่านใดที่ปลูกเงาะนะครับ เป็นเงาะต้นพันธุ์เสียบยอดนี่แหละครับ ปกติแล้วนะครับเขาก็บอกว่าประมาณสัก สามถึงสี่ ปีนะครับก็จะ ติดผลนะครับ แต่ผมเนี่ยลองทดสอบทำดูนะครับ ยังไม่ถึงสองปีหนึ่งปีแปดเดือนก็สามารถทำติดผลได้นะครับขอให้ ต้นเขาแข็งแรงนะครับ นี่ครับ ยังไงท่านใดที่ รับชมอยู่นะครับก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ สำหรับปลูก ต้นเงาะนะครับไว้ทานเองนะครับหรือว่าปลูกเป็นสวนนะครับ ของผมเนี่ยก็จะเริ่มทยอยลงแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้หาต้นพันธุ์มาแล้วนะครับ เป็นเงาะ พันธุ์นาสารนะครับผมจะเลือก พันธุ์เงาะโรงเรียนของนาสารอย่างเดียวนะครับเพราะว่า เขาจะค่อนข้างที่จะ เลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ